เด็ดมาหนูเสียไปต่ำโอ้ มะละกอของเรา
ป้าป้าหลายๆคนใช่ป้าป้าน่ารัก
ตอนที่เราแต่งงานนะเขาไม่รู้จนเขารู้ หลังจากนั้นเกือบประมาณปีหนึ่งมั้ง
แต่มันจะมีอีกรูปหนึ่งที่ แอรอนคนเดียวที่ยังมีชีวิตนอกนั้นหมด จริงเหรอ
ทหารเขา
จริง
สละชีวิตเพื่อแผ่นดินเขาจริงๆนะเพื่อนๆ
ใช่ อือหือ
เพื่อนๆ อากาศมันก็จะเนี่ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ สำหรับอาทิตย์นี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน โอ้ยเอมม่า เอมม่าวันนี้ไม่ค่อยสบายนะเพื่อนๆ แต่ก็มาตากลมตากฝน วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอเอมม่าคะ มาช่วย พี่ไหมไหมเก็บพริกนะเพื่อนๆ เพื่อนๆ อัปเดตสวนเรา เดือนนี้เป็นกลางเดือน November นะเพื่อนๆ เดือนพฤศจิกาอุณหภูมิมันก็จะแบบว่า ลดลงและเย็นและเพื่อนๆเห็นผักยูไหม ผักของยูมัน ใกล้เดี้ยงหมดแล้ว แล้วเพื่อนๆเห็นนั้นไหมต้นกระถินเรา เพื่อนๆที่ตามตั้งแต่คลิปแรกเพื่อนๆจะรู้นะเพื่อนๆว่ามันค่อยๆโตแค่ไหน เติบโตไปด้วยกันนะ อยากเห็นต้นบะขุงแม่เราใช่ไหม เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นบะขุงมันถึงไหนแล้วอันแน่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  นี่ เห็นต้นบะขุงเพื่อนๆรู้ไหมว่าต้นบะขุงสองต้นเนี้ย ป้าๆพี่ๆที่เขามาตลาดนะเพื่อนๆ เขาแบบว่า ขอพันหน่อยนะจ๊ะทำไมต้นมันสวยลูกมันสวยตะมุตะมิอย่างนี้เห็นไหมต้นเนี้ยแต่อันเนี้ยมันบ่แมนหน่วยของยูดีเด้อยูดีจองไว้เนี่ยพ่อหนูเอาไปตำได้อยู่บ่
กินสุกมันไว้ถ้าสุกขายสุกมันเขาจองมาแล้ว
เฮ้าไผมาจองอันนี้หน่วยของหนูหนูจองไว้ตั้งแต่ต้นๆ
นั่งที่นั่งมันจองไว้ต่ำๆ
นี่บ่
ไม่จองกินสุก
เขาจองกินสุก
จองเดี๋ยวไปเฮ็ดแนวมัน
เขาจองเอาไปเอาโอเคหนูว่าจะเอาลูกนี้ไปตำซะหน่อย
โอ้ย เอาแต่หน่วยหนึ่งมาทั้งเทิง
ให้เงินพ่อไปตัดผม
100
มาแล้ว
เอ๊ ยิ้มฉีกยิ้มฉีก
เฮ้ยวันนี้รักพ่ออ่ะ
วันนี้รักพ่อได้100เธอพ่อบอกว่าหน่วยที่ฉันจองไว้เนี่ย
เอาจะไปตำแซ่บจนกรอบ
เอาบ่
มันเป็นที่อย่างอ่ะ
เด็ดมาเด็ดมาเด็ดมาหน่วยนั่น
โอ้โห
เด็ดมาหนูเสียไปต่ำโอ้ ไหม
มันจะได้กินบ่พวกนี้ไม่ใช่มันจะ หนาวก่อนบ่
มะละกอของเรา
ก็เอามาขายหน่อยซ้ำนี่ก็นี่
แมนติ
แล้วมันขมได้แบบนั้นน่ะมันอ่อนน่ะ
มันเขาเด็ดเขาก็เด็ดบัดต้นโลด
รอ
เขาว่าท่านเด็ดใจเย็น
เนี่ยมันยังจะมา มันจะมีอีกอยู่นะเธอเนี่ยเห็นไหมดอกมัน
ใช่ดูดิดอกมันสวยมากแล้วใหญ่มากดูดิพวงเต็มเลยผุดผุดผุดถ้าเป็นเมืองไทยเรานะเราน่าจะกินได้กินอีกตั้งหลายปีอะเนาะ
หลายโพด
หลายปีเลยเหรอ ฉันว่าวันเดียวฉันก็
ใช่
3-4 ปีหมด
ตำหมดแล้ว
เฮ้ยต้นมะละกอต้นหนึ่งอยู่ได้หลายปีเธอไม่เห็น
เห็นบอกมะละกอ
ถูกหรือเปล่า
ต้นหลังบ้านเราเหรอ
หลังบ้านน่ะ
ต้นหลังบ้านเราเนี่ยสูงแล้วสูงอีก
น้อยนี่โอ้ย
เป็น5-6 ปีก็ยังได้กินน่ะ ต้นมะละกอมันอยู่นานมันเหมือนกับต้นผักกะเพราแหละแต่ถ้ามันไม่หนาว
เพราะว่าเดี๋ยวก็มีคนคอมเมนต์ว่ายังไม่เลิกดูดบุหรี่อีกเหรอ
ใช่ไหม บอกว่าไม่เลิกหรอก
เพื่อนเห็นไหมลูกใหญ่มากอะเดี๋ยวที่อยู่ดีจองไว้
ว่า ซื้อเป็นลังอะ ไม่เคยได้กินแต่ตื่นเต้นมากเห็นลูกเดียวเด็ดพริกแล้วดูพริก
เราจะไปตำส้มตำกินนะ
โหแล้วดูพริกสิลูกเบ้อเริ่มเลยอะพริกนี่เด็ดได้เป็นปีด้วยนะเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ฟรีซจริงๆอะ ราคาพริกทุกวันนี้ที่เมืองไทยเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆแพงไหม ราคาที่นี่แพงพาวละ8 ถึง 9 เหรียญนะ ลังหนึ่งอะฉันจ่าย200-300กว่าเหรียญเลยนะลังละหมื่นอะ
โอ้
ลังประมาณเกือบ300อะ บักพริกอะที่นี่อะ
ทำไมเขาขายแพงเองเนาะ ที่วอซื้อกับเขาลังละ100เองนะกับน้าแอนอะ
ก็ต้องดูว่า
กี่กิโลของเธออะ
ลัง น่าจะประมาณเกือบ น่าจะ30หรือ 50
เดี๋ยวฉันถามเขาก่อนนะว่าเขาซื้อกี่กิโล
บริษัทของฝรั่งอ่ะที่เขาขายผักให้เราอ่ะแพงอ่ะอย่าง bell pepper อย่างเงี้ย40-50 เหรียญเลยนะลังหนึ่งอ่ะบริษัทของฝรั่งอ่ะ
แป้นขายเท่าไหร่
ของป้าแอนขาย23 บาท20 ถึง 23 เหรียญไม่เกิน30พูดเลย
แต่ฉันก็บอกป้าแอนว่าป้าแอนก็บอกว่าเอ้ยป้าแอนไม่เอากำไรหรอกแต่ฉันก็บอกป้าแอนบวกไปกล่องละ5 บาท10 บาท
ใช่ใช่ไหม
ให้ได้ค่าน้ำมัน
น้ำมันเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่าเขาที่เขาไปหาของให้อย่างเงี้ยบางทีร้านอื่นเขาไม่ได้ออเดอร์นะมีแต่ร้านเราร้านเดียวที่ออเดอร์เขาก็จะต้องขับไปเอาแล้วเขาก็จะต้องมีน้ำใจขนมาให้ขนอุ้ย เราก็เลยป้าหนูไม่มาป้าเอาไปเลยต่างคนก็ต่างได้หนูก็มาหนูก็ไม่ได้ว่าเอามาขายแล้วเอามาทำแล้วหนูไม่ใช่ว่าหนูขาดทุนหนูก็ได้กำไรอะไรอย่างเงี้ยคนเรามันทำธุรกิจใช่มันก็ต้องได้กำไรมันแบบว่าแต่ว่าก็ขอบคุณน้ำใจของป้าเนาะต่างคนก็ต่างช่วยเหลือกันมันก็จะมีป้าหลายคนนะที่แบบว่าอย่างเอาของเอาอะไรมาให้แม่มาให้พ่ออย่างเงี้ยโดยไม่คิดเงิน
บอกบวกไปนะ อะไรนะ
แล้วแบบว่าเราก็จะเอากับข้าวให้เขากินอย่างเมื่อวานอย่างเงี้ยป้าเอาอะไรมากินไหมอยากกินอะไรไหมโอ๊ยป้าไม่กินแม่ก็จะเอาให้อยู่นั่นแหละงั้นเอามาเอามาเดี๋ยวจ่ายเงินไม่ต้องจ่ายเราบอกไม่ต้องจ่ายไม่ได้ของซื้อของขายฉันต้องจ่าย ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆแบบอย่างเงี้ย
เธอเอาจริงๆน้ำใจของป้าๆคนไทยของพี่ๆคนไทยที่นี่คือดีมากการกางตรงกลางเต็นท์อ่ะเธอ
เยอะมาก ป้าๆหลายๆคน ใช่ป้าๆน่ารัก
มีแต่คนมาช่วยเราอ่ะ
ป้าๆที่เมืองไทยที่นี่น่ารัก
พริก ดูสิเธอ
ดูสิผักกะเพราอ่ะเป็นแต่เสียดาย
ดูมะละกอสิมันยังจะออกดอกถ้าเกิดว่ามันไม่หนาวซะก่อนอ่ะน่าจะได้ประมาณ100 กว่าลูกนะ จริงๆ
ใช่
แล้วห่มผ้าให้มันได้ไหมวะ
ต้องกางเต็นท์ให้มัน
ใช่ไหม
ใช่ต้องมีหลังคาให้มัน
บ่
ใช่ไหม greenhouse เหรอ
ตายแล้วพี่นามันก็พี่นากระโปรงไม้ตัดคอมันออกปุ๊บหาแนวสุกไป
ฝนตกเหรอ
ฝนตกลิน
เข้าบ้านเอ็มม่าไป let's go
เออยิ่งไม่สบายอยู่มา
let's go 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 เดี๋ยวค่อยออกมาใหม่เดี๋ยวเราค่อยออกมาใหม่ฝนหยุดก่อน
I want to get more.
นี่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 อะไร
One two three
มอง no no ยืนขึ้นลูกยืนแล้วก็
look at
look at auntie
ทำอย่างนี้ one two three one two three เออหอมอย่างนั้นได้เลย ได้ปะ
<laughs> Thank you ลูก เก่งมาก
เอ็มม่า
อืม
ดูนะ ก่อนที่เราจะ เริ่มต้นเมาส์มอยเดี๋ยวขอทาลิปก่อน มีเพื่อนๆใน TikTok ถามมานะคะว่าในวีซ่า CR1 you ทำวีซ่านี้เดี๋ยวอันนี้ you จะเล่าให้ฟัง เล่าชีวิตของตัวเองให้ฟังนะเพื่อนๆฆ่าเวลาไปก่อน ตอนวันนี้ you ให้มาตา หยุดตอนเช้านะเพราะตอนคืนนางจะมาทำงาน วีซ่า CR1 ที่ you ทำ คนที่จะต้องแต่งงานจะต้องบรรลุนิติภาวะนะเพื่อนๆที่ฟลอริดาของ you ก็คือบรรลุนิติภาวะก็คืออายุ 21 ปีบริบูรณ์จอร์จอายุ 27 ปีบริบูรณ์บินไปหา you ที่เมืองไทย ด้วยความที่ you โดนปฏิเสธวีซ่าท่องเที่ยว3รอบ แล้ว you ก็บอกว่าที่รักฉันไปหาคุณไม่ได้แล้ว ไม่มีโอกาสไปหาคุณแล้วเขาไม่ให้ฉันบินข้ามประเทศ 21 ปีบริบูรณ์ ก่อนที่เราจะตัดสินใจแต่งงานกันนะเพื่อนๆ แล้ว you ก็บอกจอร์จเลย ว่าเราคบกันมา2ปี you คบกันตั้งแต่จอร์จอายุ 19 จอร์จอายุ 21 ก็ประมาณ2ปีนะเพื่อนๆที่เราคบกัน แล้ว you ก็บอกว่าการที่เราจะคบกัน2ปีได้ you โดยที่แบบว่า you ไม่คิดจะ มีครอบครัวไม่คิดที่จะแต่งงานไม่ได้มีเป้าหมายเดียวกันคบไปวันๆคบไปเล่นๆไม่ต้องคบเลิกกันให้ฉันไปหาผู้ชายที่ดีกว่า ฉันจริงจังกับคนฉันก็เลย คิดทบทวนมาแล้วแหละ ว่าฉันจะต้องแต่งงานกับคุณเพิ่นนะ ก่อนจะแต่งงานผู้ชายอเมริกาจะแต่งงานกับผู้หญิงไทย จะต้องไปขอใบรับรองโสดนะเพื่อนๆที่กงสุลที่สถานทูตอเมริกาตรงที่เพื่อนๆไปขอวีซ่าท่องเที่ยวนั่นแหละ แต่ถ้าเป็น American citizen you จะแบบว่า you จะเข้าไปได้ง่ายเนาะ you โชว์ ID โน่นนี่นั่นเขาจะให้ you เข้าไปง่ายๆ แล้วก็ไปขอใบรับรองโสดมา การที่จอร์จแต่งงานตอนอายุ 21 นั้น ยังเรียนไม่จบปี 3 เทอม 4 ไม่ใช่ดิปี 3 เทอม 2 ปีสุดท้ายจะจบ แบบว่าไปจดทะเบียนสมรสโดยที่ไม่ได้บอกพ่อแม่เขาอะแต่แบบมีเกริ่นๆว่าเอ้ยถ้าฉันแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย you จะโอเคเป้าอะไรอย่างเงี้ยนางก็ถามพ่อแม่นางคิดเห็นยังไงพ่อแม่นางก็ไม่โอเคนะเพื่อนๆพ่อแม่จอยไม่โอเคไม่โอเคกับการแต่งงานอายุ21เรียนยังไม่จบไม่มีงานการไม่มีเงิน สุดท้ายแล้วนั้นด้วยความที่พี่จอนรักเรามาก นางก็เลยยอมจดทะเบียนสมรสกับเรา <laughs> จอร์จเป็นลูกทหารอากาศเนาะพ่อของจอร์จเป็นทหารอากาศ เพราะฉะนั้นอายุลูกอายุ 21 แต่ยังเรียนไม่จบจอร์จก็ยังจะสามารถได้ benefit ของทหารอยู่นะเพื่อนๆแต่ถ้าจอร์จแต่งงานไปแล้วจอร์จจะโดนตัดขาดเลยไม่สามารถได้ benefit ทหารอีกต่อไป เพราะว่า you แต่งงานแล้วก็คือ you เป็น adult แล้ว you โตแล้ว you มีเมียแล้วแปลว่า บ่ต้องอยู่ใต้ชื่อพ่อแม่แล้วมีเมียก็คือมีเมียเป็นผู้ใหญ่เรียบร้อยละ
Okay.
ตัดออกจากการหาหมอฟรีเนาะตัดออกจาก benefit ของทหารที่พ่อเขาได้อะแล้วก็เข้าไปใน base ในทหารไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆโดนตัดไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่า you แต่งงานไงพ่อนางก็ไม่ happy แต่ตอนแต่งงานพ่อเขาไม่รู้ไง ตอนที่เราแต่งงานนะเขาไม่รู้จนเขารู้ หลังจากนั้นเกือบประมาณปีหนึ่งมั้ง คือเห็นจอเล่าให้ฟังว่า วันนั้นพ่อเรียกไปคุยว่า เมื่อไหร่ your wife จะมาที่อเมริกาทำเรื่องถึงไหนแล้ว จอร์จเขาก็ตกใจนะเพื่อนๆว่าทำไมรู้ว่าฉันแต่งงานฉันไม่ได้บอกใครเลยพ่อบอกว่าโอ๊ยไอ้ซื่อบื้อเอ้ยตั้งแต่วันที่ you จดทะเบียนค่อยก็รู้แล้วแต่ค่อยไม่ปากเฉยๆค่อยรอให้เจ้ามาบอกค่อยอยู่ว่าเจ้าอ่ะแต่งงานหรือยังแต่เจ้าก็ไม่บอกสักทีจนปีหนึ่งแล้วฉันก็เลยทนไม่ไหวแล้ว ฉันก็เลยจะต้องพูดเองเพิ่นว่าจอร์จก็บอกว่าฉันจะต้องแต่งงานเพราะว่าฉันรักเขาโน่นนี่นั่น นั่นแหละเขาจอร์จก็ถามว่าทำไม you รู้ว่าฉันแต่งงาน พ่อก็บอกว่าเพราะว่าพ่อเขาเป็นทหารไง เวลาทหารเวลาเป็นทหารแล้วก็ลูกแต่งงานปั๊บเขาจะส่งเอกสารอะไรแหละมาบอกว่าลูกชายคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปใน base แล้วไม่มี asset อีกต่อไปนะ เพราะว่าเขาแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย อันนี้น่าจะเป็นสาเหตุที่พ่อแม่นางรู้นะ ก็หลังจากนั้นก็มาอเมริกาไง ได้วีซ่าแล้วก็บินมาอเมริกาก็มาอยู่บ้านพ่อแม่จอร์จก่อนเนาะจอร์จเรียนจบพอดีก็ยังไม่มีงานทำมีรายได้จากการทำงานพาร์ทไทม์นะเพื่อนๆ นั่นก็คือ สิ่งที่เราทำโดยไม่ได้ปรึกษาผู้ใหญ่นะเพื่อนๆ <laughs> แต่ตอนนี้มีหลานให้เขาสี่คนแล้วเขาก็ happy นุ้งนิ้งนุ้งนิ้ง happy แล้ว you ก็เคยถามเขาไงว่า คิดผิดไหมที่ให้ลูกชายแต่งงานกับฉันบอก no ไม่เคยคิดผิดเพราะว่าฉันมีหลานสี่คน แล้ว you ก็ทำให้ฉัน happy มาก เพราะว่าหลานของฉันนะ <laughs> หน้าตาเหมือนลูกชายฉันเนี่ย <laughs> ไม่ได้มีความเป็นไทยแล้วลูกชาย you นะเพื่อนๆนะเพื่อนๆได้เห็น ลูก you ทุกคนหน้าตาเหมือนเกาหลีเบิดเพราะว่าจอร์นะเป็นลูกครึ่งอเมริกันเกาหลีแม่เป็นเกาหลีพ่อเป็นอเมริกัน เพราะฉะนั้นลูกของ you ก็จะมีความเป็นไทย 50%เกาหลี25ฝรั่ง25เอ๊ะ ส่วนลูกมาตาก็50-50เนาะ มันก็เลยแบบ ลูก you จะไปทางเกาหลี ลูกมาตาก็เป็นทางแบบลูกครึ่งลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาตามาทำออเดอร์นี้ ข้าวผัด combination เดี๋ยว recall ใหม่ก่อน add ไก่ add หมู add กุ้ง add beef add ผัก add scrambled egg แล้วก็ขอยำยำซอสเทริยากิซอส เพื่อนๆนี่คือ ข้าวผัด com add ทุกอย่าง ฉันจะใช้ชั้นหน้าประมาณ5 พาวรวมผักน่าจะเป็น7เพื่อนๆ เขากินกันกี่คนน่าจะใส่ให้ได้2กล่อง ปกติข้าวผัดจะใส่ไข่แค่ลูกเดียวนะก็ต้องใส่2ลูก จะมาดูนี่ก่อนว่าออเดอร์นี้ราคาเท่าไหร่ ดอแดด สั่งอยู่2อย่างนะคะกับ spring roll 82 เหรียญ เขาผัด combo อ่ะ15บวก6 95ไปเท่าไหร่แล้ววะแล้วก็ add 3 3 3เว้ยอันนี้น่าจะประมาณ32 เหรียญนะข้าวผัดกล่องนี้ ดูนะเพื่อนๆมาดูว่าเราจะผัดกันยังไงก่อน มันจะต้องใช้
ว้าวทำไมออเดอร์ยาวจัง
ออเดอร์เดียวนี่แหละยังทำไม่เสร็จเลย ต้องใส่ข้าวเพิ่มเปล่าวะ ออเดอร์ข้าวผัด50 เหรียญ
เอาไว้ reuse ค่ะ reuse ได้ข้าวเราเหลือน้อย
ใส่กล่อง catering เหรอ ของ catering น้อย ของ catering น้อยดิ
วันนี้ลูกค้าแอดเยอะ
อุ้ยหนักหนัก ยกกระทะไม่ขึ้น แล้วก็ add scrambled egg อีกนะเดี๋ยว ทำข้าวผัดออเดอร์เดียวนะเพื่อนๆดู หน้าจอก็มาแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไป
เปิดไฟได้ไหมเปิดไฟหน่อย
ลูกสาวมานอนเฝ้า โกนด้วยเหรอ
โกนด้วย
โอ้ยสงสารอ่ะสงสัยหัวแบบ นี่เกินไป
เรานอนกันกี่โมงเรายังไง ไหนเล่าให้เพื่อนๆฟังดิเปิดไฟสิเอมม่าใช้ที่ปิดตาอยู่
โอ้โห เอาละ เราเป็นลูกแม่ค้า แม่จะขายของตอนกลางคืนที่ไม่ใช่ตอนกลางวัน แม่จะไปเอาของไปรับผักจากขอนที่ขอนแก่นวันเว้นวัน เพราะว่าวันหนึ่งจะให้น้าไปอีกวันหนึ่งตัวเองไปเหมือนวันเว้นวันอะที่ตลาดแม่ลำไยเอ้ยตลาดอะไรตลาดนัดตลาดรถไฟขอนแก่นเนาะขับรถจากบ้านเราไปประมาณ6 ชั่วโมง 4 ถึง
ไหม 4 ชั่วโมง
6 ชั่วโมง ไปออกบ้านตั้งแต่8-9 โมงไปถึงประมาณโห ถึงประมาณ3 ถึง 4 ทุ่ม เราก็หลับแหละ3 ถึง 4 ทุ่มเราจะอยู่บ้าน บางทีเราก็จะไปกับแม่ เราอยากไปมาก เราชอบไปตลาดกับแม่ เพราะว่าเราชอบแบบไปขายของอะเราชอบขายของดึกๆ เราชอบช่วยแม่ขายของแล้วเราชอบจิกเงิน <laughs> The point คือจิกเงิน3 ทุ่มปุ๊บแม่ต้องกลับมา กลับมาอาบน้ำแล้วก็นอน5 ทุ่มตื่น ได้นอนประมาณ 2 ชั่วโมง 2 ถึง
ไม่ได้นอนแค่2 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงนะ ประมาณ5 ทุ่มเนาะ แล้วก็ตื่น บางทีเราไม่ได้เห็นหน้าแม่ด้วยซ้ำหน้ากับแม่กับพ่อด้วยซ้ำแล้วก็ตื่นแล้วก็ไปตลาดขายของกลางคืนนะเพื่อนๆ แล้วก็กลับมาบ้านอีกทีประมาณ9 โมง8 ถึง 9 โมงแล้วก็ทำอยู่เงี้ย ถ้าเกิดวันไหนที่ไม่ได้ไปขอนแก่นไม่ได้ไปซื้อของก็นอน กลับมาเสร็จก็นอนนิดนึงแล้วก็เข้าสวนทำอยู่เงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมาเป็นแบบสิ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 บ20 ปี จนพวกเราเรียนจบเนาะทำไปก็ dig a hole ไปยิ่ง dig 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 เศรษฐกิจมันไม่ดีไงช่วงนั้นนะตอนที่ช่วงที่เศรษฐกิจดีก็แบบ โตมากอะไรเงี้ยค้าขาย
ช่วงที่เราขาขึ้นก็เป็นช่วงตอนเรามัธยมเนาะที่แม่เราเคยคิดบ้างไปเธอถ้าฉันไม่ได้มาอเมริกาตอนนั้นชีวิตครอบครัวเราจะเป็นยังไงบอ
ใช่ ใช่ ฉันคิดว่าชีวิตของฉันก็อาจจะโดนมือโดนตีน <laughs> ผู้ชายอยู่ ฉันอาจจะต้องไปทำงานประจำหรือทำงานที่เงินเดือน15,000 10,000อะไรเงี้ยแล้วก็จ่ายค่าเพราะว่าแบบไม่ได้อยากกลับบ้านไม่อยากอยู่บ้านไม่ชอบอยู่บ้านแบบนานๆไปเที่ยวบ้านอ่ะโอเค แต่ถ้าแบบจะให้อยู่ประจำอะอยู่ไม่ได้เพื่อนๆเพราะว่ามาตาจบไอการท่องเที่ยวใช่ไหมก็อาจจะไปทำงานที่บริษัททัวร์หรือโรงแรมสักอย่างที่สตาร์ทที่เงินเดือนหมื่น 15,000แล้วก็หาผัวฝรั่ง ชอบต่างชาติ ชอบหัวแดงหัวทอง ชอบแบบว่าลูกครึ่งตาน้ำข้าวนะ เป็นคนชอบตั้งแต่เล็ก เพราะว่าดูหนังฝรั่งตั้งแต่เล็ก แล้วก็ One Direction นะไอที่น่ะที่บอยแบนด์น่ะ ของประเทศอะไรวะ ที่ไม่ใช่ของอังกฤษมั้ง แล้วแบบรักเขามากรักเขามาก แล้วก็ยิ่งดูอะอะไรนะ Prison Break นะเพื่อนๆที่ผู้ชายมีรอยสักเต็มนะโอ้โหยิ่งฉันจะไปตามหาเขา
เอ
ฉันว่ามันคือ dream ของฉันที่ฉันจะมาเมืองอเมริกาฉันจะไปตามหาเขา แล้วฉันเชื่อมั่นว่าฉันสวย เขาจะต้องตกหลุมรักฉันในวินาทีแรกที่เห็นฉัน
เธอตอนที่แม่ขายของอะเรารู้สึกว่าตอนเด็กๆอะเท่าเนี้ยเราเท่าเอมม่า
ไหนไม่เห็นหน้าเห็นมาเลย
<laughs>
เอาขยับไปอีก
เอมม่านะ
เห็นลูกแล้วคิดถึงสมัยตัวเองตอนสมัยเด็กๆที่ยังจำความได้เลยแต่ก่อนพ่อกับแม่ไม่ได้ค้าขายใหญ่โตนะเพื่อนๆก็โหสมัยก่อนแต่ว่ามันมีความสุขเนาะดีเนาะมันรู้สึกว่ามันธรรมชาติมันรู้สึกว่ามันแบบอิ่มอะ เราไม่ได้รู้สึกว่าเราขาดเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเสียใจเสียดายเลยนะมันมีความสุขมันรู้สึกว่า เราโชคดีมากที่เราเกิดมาแบบนั้นนะเอาจริงๆนะแบบรู้สึกว่าอยากจะกลับไปทุกครั้งที่แบบ
เราโหยหาแบบนั้นแล้วเธอถ้าเกิดว่ามีโอกาสฉันอยากจะ เวลาถ้ากลับไปเมืองไทยเนี่ยฉันไม่อยากจะกลับไปอยู่กรุงเทพนะฉันอยากจะกลับไปบ้านของเราอะแล้วก็ไป พาลูกไปไต่กบไต่เขียดไป
ใช่ไหม
ขุดสระไปอะไรก็ได้ไปแตะไปยิงยิบไปยิงกระปอมอะ
หน้า หน้า ไม่ถ้าหน้าจิ้นนูนอ่ะหน้าผักหน้าใบมะขามกำลังจะขึ้นเพราะหลังบ้านเรามันเป็นสวนมะขามโอ้โหใต้จินูนตะกแตนแมงกินูนแล้วก็ถ้าเกิดฝนตกปุ๊บก็มีแต่แมงเม่าเนาะแล้วก็ มันมีแบบ มันมีหลายอย่างแล้วก็ฝนตกฟ้าร้องนี่โอ้โหเขียดเขิดนี่ร้องอูบอาบอูบอาบอูบอาบโอ้โหไปใต้เขียด <sighs> พูดมาแล้วก็คิดถึงแหละบรรยากาศอย่างนั้นก็คิดถึงแต่ว่า
มันจะสนุกน่าดูเนาะ
ดูสิ คุณหนู ก็นั่งดูแอรอนนะ ตอนนั้นยังยองยอง18 19ยองยอง
นั่งยองยอ อ๋อยัง
<laughs> ตอนไม่มีหนวดยังยอง เพื่อนนางเคยถ่ายรูปกับเพื่อนนางประมาณ4คนแบบเนี้ย เหลือแต่มันคนเดียวแอรอนคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่นอกนั้นหมดแล้ว
จริงเหรอ จริงเหรอ
แต่เนี้ยยังไม่น่าจะมีแอรอนน่าจะมีคนหนึ่งมั้งที่จำไม่ได้นะแต่มันจะมีอีกรูปหนึ่งที่
ทหาร
แอรอนคนเดียวที่ยังมีชีวิตนอกนั้นหมด
จริงเหรอ
ทหารเขา
จริง
สละชีวิตเพื่อแผ่นดินเขาจริงๆนะเพื่อนๆที่อเมริกา
ใช่ อือหือ แล้วแอรอนแบบมันโดนแบบว่าระเบิดแบบ blow up จนหูมันไม่ค่อยได้ยินอ่ะประสาทมันก็หลอนหัวนะแบบมันไม่ค่อยโอเคอ่ะสำหรับแอรอนแล้วทีเนี้ย บางทีมันไม่เคยที่จะมี ที่เคยบอกไปว่าแอรอนไม่เคยมีความฝันที่ฝันดีเลยอ่ะจะฝันแต่ละรอบจะฝันว่าแบบระเบิดบ้างล่ะมีคนมายิงมันบ้างล่ะจะมีคนมาฆ่ามันบ้างล่ะอะไรบางทีอยู่ดีๆฝันก็จำขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีนะเพื่อนๆมีบ่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็จะชอบเล่าความฝันไอ้กิ้งเนี่ยฉันไปยิงกาดมาบลาบลาบลา <sighs> จริงๆแขนขาก็ไม่ค่อยดีเพราะว่าเวลาที่มันไปอัฟกานิสถานไปอย่างเงี้ยเขาจะต้อง carry ประมาณ 50-60 พาวบางทีเป็น100 พาวนะข้างหลังอ่ะหลายกิโลมากเพื่อจะ carry นอนอยู่ใน mud ในโคลนอะไรเงี้ยบางทีบอกว่าตื่นมามีขี้นอนอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยมันเคย
เหมือนในหนังเลยใช่ไหม
ใช่มันเหมือนในหนังเป๊ะเลยอะไรเงี้ยมันลำบากมากมันไปอยู่ที่นู่นไม่รู้กี่แบบกี่เดือนอ่ะเห็นมันบอกว่า 8-9 เดือนมั้ง
แต่แอรอนพูดกับฉันว่าไม่เคยรู้สึกผิดหวังที่จะไปรู้สึกว่า
แบบไปอะไรอย่างเงี้ย ใช่ มันรู้สึก proud มาก
อืม
นางรู้สึก proud ที่นางได้ทำให้กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยว่า เอ้ย ฉันได้ไปทำอย่างนี้อย่างนี้นะ แต่ว่ามันไม่ได้เหมือนไปเล่นนะมันไปรบจริงๆนะ แบบว่าบางทีก็ เดินไปแล้วก็เพื่อนเหยียบกับระเบิดขาไปหมดเลย แล้วบางทีเราก็ต้องโทรหาเหมือนในหนังเลยเฮลิคอปเตอร์ต้องมาปุ๊บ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 หย่อนตัวลงมาเอาขึ้นไปไปเลย มันก็เป็นเพราะว่านางบอกมันก็เป็นมันก็เกือบตรงที่ไม่ได้เพราะกระสุนเขาไปกินน้ำ <laughs> ไอ้ฉันเคยเล่าให้ฟังอะ ไปแบบว่ามันอยู่อัฟกานิสถานอยู่พวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันร้อนมากนะมันเป็นแต่ดินทรายมันก็ไปกินน้ำในตู้เย็นของคนไอ้ไม่รู้เขาวางยาอะไรหรือเปล่า food poisoning แล้วมันกินไปประมาณมันแบบขี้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 แต่ขี้แต่ที่กางเกงแบบเกือบเนี่ย แล้วมันจะต้องโดนแบบเนี่ยน่าจะเป็นรูปนี้แหละที่เป็นเฮลิคอปเตอร์ไปรับ แล้วก็ ไม่งั้น เห็นไหมต้องมีอะไรสายสไลด์ใส่เข้าไปในลำไส้อะไรอย่างเงี้ยปะสมัยก่อนมันเจ็บมากเลย แต่ว่าโดนแบบวันนั้นโดนมีดข่วนนิดนึงโอ้ยจะเป็นจะตาย
โอ้ยอย่าอ้อนเฮียเขาแหละ
ฉันบอกแอลล่ามึงไปรบมามึงเจอกระสุนมึงไม่เป็นอะไรนะมึงจะมา ตอนเนี้ยนะ
ฉันคิดว่าวันนี้มัน slow เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีอันนี้ไงเพื่อนเพื่อนเรามีโปรโมชั่น
เออใช่
ถ้าเป็นเวน
เราจะมาดูโปรโมชั่น เราจะมาให้ดูโปรโมชั่นที่เราทำแอรอนเป็นคนคิดนะว่า เราให้veteran กินฟรีคนละ 25 เหรียญ ถ้า maximum 25 เหรียญก็เขาจะต้องจ่ายเองแล้วก็ฟรีเบียร์กินไปเลยฟรีเบียร์ ไม่ได้คิดนะฟรีเบียร์ไม่น่าคิดใช่ไหมฟรีเบียร์ใช่ไหม
ไม่ทั้งเบียร์ทั้งกับข้าวรวมกัน 25 เหรียญ
เอาเหรอเห็นในนี้บอก คือ one beer will serve for free คืออะไรอ่ะ
กินเบียร์ฟรีกับข้าว25เหรียญ ถ้าเกินนั้นก็ต้องจ่าย
ใช่ แต่ว่าสำหรับคนที่มี ID นะคะเพื่อนๆ คนที่มี ID ที่เป็น veteran ไม่ใช่ว่ามาเป็น Family อะไรอย่างเงี้ยแล้วอันนี้แต่สำหรับแบบ แต่ว่าหลายๆร้านอาหารเขาก็ทำเนาะที่เนี้ยแบบว่าแล้วมันสามารถเอาไป
อ่ะ
claim tax ได้นะ ถ้าทำอย่างเงี้ยเราสามารถไป claim tax แบบว่าเออเราให้คนกินฟรีนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เราก็พยายามที่จะทำอะไรที่มัน special ให้ veteran เพราะว่าเราก็พิเศษมากเพราะว่า แอรอนเนาะสามีเราเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราโชคดีนะที่เราแบบว่า
แต่งงานกับฮีโร่เลยนะเธอ
เรา ใช่ว่าถ้าวันหนึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นแบบเป็นอันตรายอะไรอะแอรอนมันสามารถตายแทนเรากับลูกได้อะไรอย่างเงี้ยแบบรับกระสุนแทนฉันได้นะเพราะฉันรักเธอมากเพราะฉันโสดฉันแบบเป็นคนที่แบบกล้าหาญอะไร something แต่ว่าตอนนี้ฉันไม่รู้ <laughs> แต่สมัยก่อนอะ for sure แต่สมัยนี้กูไม่รู้ โอเค นะเพื่อนๆ ลูกค้าก็เริ่มเข้าแล้วตอนนี้2 ทุ่มครึ่ง You okay baby?